เราเคยพูดให้เขาฟังว่ามันความสงบ คือความนิ่ง ความสงบคือความนิ่ง ความไหลไปคือตัวปัญญา ในความว่าการทำจิตของเราก็ทำไปเพื่อให้มันสงบ แล้วก็ให้มันนิ่งให้มันไหลไป ต้นมันเราจะรู้จักว่าน้ำนิ่งมันเป็นอย่างไร น้ำไหลมันเป็นยังไง เมื่อเราปฏิบัติแล้วเราจะมีความเห็นสองอย่างนี้คุมเข้ากัน ว่าจงทำจิตให้มันนิ่ง เหมือนน้ำที่มันนิ่ง แล้วก็มันไหล ทางมันนิ่งทางมันไหลด้วยกันเป็นของพิจารณายาก ไอ้ความเป็นจริงมันนิ่งน้ำนิ่งก็คือน้ำไม่ไหลเราก็รู้จัก น้ำไหลก็คือน้ำมันไม่นิ่ง เราก็รู้เรามาปฏิบัติแล้วเราจับทั้งสองอย่างเนี่ย จิตใจของผู้ประพฤติปฏิบัตินะเหมือนน้ำนิ่งมันไหล น้ำไหลนิ่ง ถ้ารวมมันจะเป็นน้ำไหลนิ่ง สิ่งที่มันปรากฏขึ้นมาในจิตของเราเนี่ย ผู้ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ มันเป็นเสมือนว่าน้ำมันไหลนิ่ง จะไหลอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ จะนิ่งอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ แต่ธรรมดาของน้ำนิ่งมันต้องนิ่งน้ำไหลมันก็ต้องไหล เมื่อมันเป็นอาการของเราที่ปฏิบัติแล้วมันจะเป็นได้ความหมายว่าน้ำไหลนิ่ง ซึ่งเราไม่เคยเห็นน้ำไหลนิ่ง ก็ไปเห็นน้ำไหลมันก็ไหลไปนั่นแหละไปเห็นน้ำนิ่งมันก็ไม่ไหลไปนั่น บัดนี้ภายในจิตของเรามันจะเป็นอย่างนั้นเหมือนน้ำไหลนิ่ง เรียกมาในธรรมะข้อประพฤติปฏิบัติของเราก็คือมีสมาธิความสงบ แต่คือมีตัวปัญญาปนกัน มีศีลมีสมาธิมีปัญญาไปนั่งตรงไหนมันก็นิ่งแต่มันก็ไหลอยู่มันเป็นน้ำไหลนิ่ง ทางสมาธิทางปัญญา ทางสมถะทางวิปัสสนาเนี่ย มันจะบอกมันเลยมันดูอย่างนี้ธรรมะมันเป็นอย่างนี้ ถ้ามันไปถึงธรรมะจิตใจนั่งอยู่ตรงไหนมันก็รู้จักมันเป็นอย่างนั้น สงบอยู่มีปัญญาอยู่ ไหลอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่ไหลอยู่ อันนี้เมื่อปรากฏกับใจของบุคคลผู้ใดแปลก เป็นของแปลกกับจิตธรรมดาของเราที่เราเคยบินมาแล้ว แต่ก่อนถ้ามันไหลมันก็ไหลไปถ้ามันนิ่งมันก็ไม่ไหลมันก็นิ่งอยู่ จิตของเรามันจะเทียบกับน้ำอย่างนั้น บัดนี้มันมาตกอยู่ในสภาพว่าน้ำมันไหลนิ่ง จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนนั่นไม่หมายกันดีว่ามันน้ำมันไหลนิ่ง แต่ทำจิตใจของเรามันเหมือนอย่างนั้น มันจะมีทางความสงบ มันจะต้องมีทางปัญญา ไอ้ความสงบนี่เพราะอะไร ปัญญานี่เพราะทำไมเกิดมาทำไม ไม่ต้องอย่างอื่นเลยหมายถึงการพ้นทุกข์ ทุกวันนี้เรามันทุกข์จนกว่าเราจะไม่รู้จักทุกข์ เราจึงยึดทุกข์ไว้อยู่มันก็ทุกข์อยู่ ถ้ามันเป็นอย่างนี้อาการในจิตของเรามันจะมีความรู้หลายอย่าง เช่นรู้ทุกข์ รู้เหตุของทุกข์รู้ความดับทุกข์ รู้ข้อปฏิบัติถึงความดับดับทุกข์ มันเป็นตัวอริยสัจ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มันมีอยู่แล้วทุกอย่างมันมีอยู่แล้ว ถ้าเรามีน้ำไหลนิ่งมันมีละมีทุกข์มีสมุทัยมีนิโรธมรรคเป็นเด่นเป็นอย่างนั้น อย่างนั้นเดี๋ยวเราอยู่ไปเมื่อไรเป็นต้นไอ้ความประมาทมันก็สั่งแต่ไม่มี ไม่มี เห็นอะไรมันก็ไม่ประมาท มันสยดสยองอยู่ข้อต่อข้อกับพฤติปฏิบัติของเรายิ่งดูไปยิ่งลืมยิ่งดู ศึกษาไปยิ่งมีศรัทธาเรื่อยไป คนเราที่จะปฏิบัติอยู่ไปมันต้องเป็นอย่างนั้น ไม่ต้องไปทำกับเพื่อนครับเพื่อนเขาไม่ทำก็อายครับ ถ้าเพื่อนเขาหยุดเราก็หยุดถ้าเพื่อนเขาทำเราก็ทำ ถ้าอาจารย์พาทำเราก็ทำถ้าท่านอาจารย์อยู่ก็หยุดนี่มันเป็นซะอย่างนี้ มันเป็นซะอย่างนั้นอันนี้มันไม่ค่อยจะเรื่อง การทำอย่างนี้เพื่ออะไร เพื่อเราอยู่คนคนเดียวก็ให้ไปทำอย่างนั้น จึงมาทำในข้อวัดรวมกันตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยทำรวมกัน เพื่อเราอยากจะอยู่คนเดียวเราอยู่ที่ไหนก็ได้ต้องเอาข้อวัดอันนี้ไปทำในใจของเราคนเดียวจะต้องเป็นอย่างนี้ มันจะต้องเป็นอย่างนี้ อันนี้คือเหมือนบ้านรับรอง นายหลวงจะเสด็จมาทำบ้านรับรองสวยแค่นั้นแหละไม่กี่วันมันก็เสร็จแต่ท่านเสด็จมาประทับประเดี๋ยวแต่ท่านนี้แต่รื้อเลย นะอันนี้ก็เหมือนกันอย่างนั้นข้อประพฤติปฏิบัตินี่รวมๆกันหลายองค์อย่างนี้